สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ Writer Tip ค่ะคำถามคือ
คือหากบรรยายยาวเกินไปคือ พอเรารู้สึกว่าต้องตัดข้อมูลก็จะรู้สึกว่ามันขาดควรทำยังไงดีคะ
เหมือนเดิมเหมือนคำถามเรื่องย่อหน้าส่วนใหญ่แล้วบรรยายยาวเกินไปดีกว่าบรรยายสั้นเนาะแต่ว่าโดยโดยโดยสำหรับพี่นะเพราะว่าการให้ข้อมูลมันก็เป็นเรื่องของเป็นความเป็นความสำคัญของนิยายเหมือนกันดังนั้นเนี่ย น้องจะต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่น้องเขียนเนี่ยมันจำเป็นจริงๆใช่ไหมน้องต้องอ่านทวนดีจนเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่น้องเขียนมาเนี่ยมันมันมันจะ มันไม่ได้เกินเลยอ่ะมันไม่ได้เฟิ่นอ้วนเวอร์หรือซ้ำซ้อนบางคนน่ะเขียนยาวจริงแต่ซ้ำซ้อนเยอะมากก็ต้องตัดออกไป อ่าพอเราเขียนจนจบแล้วเรามั่นใจว่าเออเนี่ยคือเนื้อหาที่เราต้องการและเราก็ต้องมาจัดระเบียบมันค่ะคือถ้าเราแน่ใจแล้วว่าข้อมูลมันเยอะขนาดนี้เราตัดไม่ได้มันสำคัญมากๆคุณก็ต้องทำการบ้านเพิ่มในเรื่องของการจัดลำดับความคิดว่าคุณจะอธิบายเรื่องนี้ให้คนที่ฟังเข้าใจง่ายที่สุดยังไงคือนักเขียนส่วนใหญ่ที่พี่เคยเจอในการเขียนนิยายเรื่องยาวๆแล้วพลาดก็คือ เขาไม่ได้คิดถึงในมุมมองของนักอ่านเขาคิดแต่ว่าฉันเขียนแบบนี้นักอ่านต้องเข้าใจสิเพราะมันสำคัญนะคุณมันจำเป็นต้องเข้าใจมันต้องมันจำเป็นต้องสำคัญมันต้อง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 รู้เรื่องคุณต้องคุณต้องอ่านมันอันนี้คือความคิดของนักเขียนแต่แต่พี่ก็เตือนนักเขียนกลุ่มนี้เสมอว่านี่มันไม่ใช่หนังสือเรียนคือสิ่งที่คุณเขียนอยู่มันคือนิยายรัก
เออ
นิยายต่างๆมันคือวรรณกรรมมันคือสื่อบันเทิง สื่อบันเทิงจะต้องไม่ก้าวข้ามคำว่าสื่อบันเทิงเข้าใจไหมเพราะว่าคุณไม่ใช่หนังสือเรียนที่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 หนังสือเรียนไม่เคยง้อเราเพราะอะไรไงเราก็ต้องอ่านมัน
เราต้องอ่าน
เออเข้าใจไหมหนังสือเรียนเขาไม่เคยง้อเราแม้ว่าจะมีอาจารย์บางท่านพยายามเขียนหนังสือเรียนให้เข้าใจง่ายแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังสือเรียนมันไม่เคยง้อเรามันเพราะมันถือดีว่ายังไงมึงก็ต้องอ่านอ่ะพี่ขอโทษที่พูดคำหยาบอ่ะยังไงคุณก็ต้องอ่านคุณต้องอ่านเขาก็เลยไม่สนใจกับการเรียงลำดับมันง่ายขึ้นและระยะหลังมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นเพราะว่าเพื่อให้เพื่อให้เด็กเข้าใจง่ายขึ้นอันนั้นก็เป็นส่วนดีแต่นิยายไม่มีไม่มีข้ออ้างนั้นนิยายเขาไม่จำเป็นต้องอ่านก็ได้ถ้าคุณเขียนเข้าใจยากเนื้อหาเยอะเกินไปน้ำเยอะเกินไปเขาก็เลือกจะไม่อ่านก็จะเกิดการสคิปไม่อ่าน
อืม
ปัดผ่านหรือไม่อ่านเลยเลิกอ่านเลยนิยายเรื่องนั้นเลยเพราะเนี่ยมันคือความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่นักเขียนทุกคนต้องควบคุมให้ได้ก็คือถ้าคุณมั่นใจว่าเนื้อหานี้สำคัญ
อืม
คุณตรวจสอบแล้วว่ามันไม่มีน้ำมากเกินไปคุณตรวจสอบแล้วว่าไม่ได้มีความซ้ำซ้อนมากเกินไปสิ่งต่อมาก็คือคุณต้องหาวิธีที่จะจัดการข้อมูลมูลนั้นเพื่อให้มันเข้าใจง่ายในปัจจุบันในปัจจุบันในปัจจุบันนะก็มีการทำการนำเอาข้อมูลยากๆมาใช้ทำเป็นอินโฟกราฟิกถูกไหม
อืม
แต่ด้วยความเป็นนิยายเราไม่สามารถทำอินโฟอินโฟกราฟิกของนิยายได้ดังนั้นเราเองก็ต้องจัดการ information ของเราให้ดีเรียงลำดับมันคิดเลยว่าถ้าเราเป็นนักอ่านให้คิดถึงนักอ่านเยอะๆว่า เราจะต้องเข้าใจอะไรก่อนอย่างแรกแล้วไป
อืม
A ไป B ไป C การจัดลำดับความสำคัญ priority ข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญมากในกรณีที่คุณจะต้องอธิบายเนื้อหาที่ซ้ำซ้อนและซับซ้อนทั้งซ้ำซ้อนและซับซ้อนเข้าใจไหม
จริงๆแล้วแม้กระทั่งนักเขียนทุกคนที่ทำขนาดนี้แล้วบางครั้งเราก็พบว่านักอ่านก็ข้ามอยู่ดีแล้วก็บ่นอยู่ดีว่ามันซ้ำซ้อนอะไรก็ให้สุดท้ายคือต้องทำใจ
เออ ใช่ เออแต่
หลังจากที่ทำเขาทุกอย่างแล้วต้องทำใจว่าบางครั้งนักอ่านเขาก็ไม่ได้ต้องการรู้จริงๆเขารู้ว่ามันสำคัญนะแต่เขาก็อยากข้ามแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องทำใจแต่ว่าในอีกมุมนึงเราอาจจะต้องตั้งคำถามตัวเองด้วยว่าหรือมันมีวิธีอื่นเช่นจากการแยกข้อมูลให้การให้ข้อมูลของนักอ่านไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันไหม
อืม
แบบแบ่งครึ่งหนึ่งไปไว้ตอนต้นเรื่องหรือก่อนหน้านั้นอีกครึ่งหนึ่งมาตอนที่สองอีกครึ่งหนึ่งอีกตอนท่อนที่สามมาตอนสุดท้ายคือในเมื่อเขามีสมาธิหรือความมันซ้ำมันซ้ำซ้อนหรือซับซ้อนมากๆไม่สามารถอ่านทีเดียวทั้งหมดก็อาจต้องแบ่งออกมานะคะคือแต่ซึ่งอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่นักเขียนทุกคนต้องจับความรู้สึกเองว่านักอ่านของเราที่เป็นกลุ่มนักอ่านของเราอ่ะเขาไหวแค่ไหน
อืม
โดยส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของ dynamic ที่นักเขียนคนนั้นต้องเรียนรู้ไปตลอดพี่ก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันกว่าจะรู้ว่า เออเรื่องแบบนี้ต้องแบบนี้นะเรื่องแบบนี้ต้องแบบนี้นะอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเรียนรู้
ก็ต้องลองผิดลองถูกด้วย
ใช่แล้วลองผิดลองถูกไปแต่ว่าก็ต้องแต่เนื้อหาโดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พี่ว่าต้องไปเช็คเรื่องความซ้ำซ้อนแล้วก็ความ อ่าแล้วก็ความอ่าเนื้อหาน้ำอะเยอะเกินไปหรือเปล่าเอาเอาเอาที่แบบเป็นเนื้อหาจริงๆอะไรเงี้ยประมาณนี้มา
อืม อืม
แต่ถ้ามั่นใจว่าครบก็จัดการตามลำดับอะค่ะอืม
เพราะว่าเราก็ ตอนนี้เราคงไม่มีวิธีที่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว
ใช่ก็
ก็คงต้องหวังว่าให้นักอ่านเขายอมอ่านของเราแหละ
ใช่ก็คือต้องก็ต้องหวังเลยคาดหวังในการวิธีการเล่าเรื่องของเราก็ต้องพัฒนาตรงส่วนนั้นแทนอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่สำหรับคำถามนะคะมีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ค่ะ อัปเดตช่องทางการติดตามงานผลงานของพี่นะคะอันดับหนึ่งคือ Facebook Page นะคะ Facebook Page เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไลน์แล้วนะคะต้องกด Follow นะคะหรือกด Be Supporter ให้พี่นะคะก็จะได้รู้ข่าวสารมากมายนะคะอันดับที่สองคือ YouTube Channel ค่ะ YouTube Channel เนี่ยคือ World of Kalthida เหมือนกันก็สามารถกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพราะว่าจะได้อัปเดตทุกครั้งที่มีคลิปใหม่หรือมี Community Post ใหม่ๆใน Facebook เนาะแล้วก็ใน YouTube เนาะสุดท้ายนะคะคือ ไอ จี ตัวใหม่เลยค่ะพี่จะโพสต์ภาพเกี่ยวกับนิยายต่างๆที่เราเคยเขียนใครอ่านแล้วก็เลยมาแชร์ความรู้สึกกันนะคะซึ่ง ไอ จี เนี่ยเป็น follow เนาะชื่อเหมือนกันเลยคือ World of Kalthida นะคะทั้งสามช่องทางอย่าลืมกดทั้งสามช่องทางเลยเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยบางช่องทางมีการลดการเข้าถึงทำให้น้องๆหลายคนเนี่ยติดตามข่าวสารได้ไม่ทั่วถึงแล้วก็อาจจะพลาดโอกาสอย่างเช่นโหวตหน้าปกเอยหรือของพรีเมียมพิเศษเอยนะคะ หรือการติดตามว่าพี่ไปออกอีเวนท์ที่ไหนอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยขอทุกคนกดทั้งสามช่องทางเลยนะคะแล้วเจอกันค่ะ